สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก VIP Platinum ของ W แปดสิบแปด รับการให้บริการกับลูกค้าระดับ VIP พิเศษสุดจากเจ้าหน้าที่ VIP อัปเดตข้อมูลข่าวสาร โปรโมชั่น กิจกรรม และ product ใหม่ๆของทางเว็บไซต์ก่อนใครจากเจ้าหน้าที่ VIP รับโบนัสพิเศษเมื่อมีการปรับระดับ VIP ของคุณ VIP Platinum Member Welcome Bonus สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รับโบนัสเติมเงินรายสัปดาห์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้คุณได้เลือกสรร รับสิทธิการฝากถอนที่รวดเร็วทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับส่วนลดพิเศษ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการแลกของรางวัลออนไลน์ รับโบนัสคืนเงินสด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากเจ้าหน้าที่ VIP มีเจ้าหน้าที่ดูแลแบบพิเศษ รับของขวัญวันเกิดสุดพิเศษและเข้าร่วมกิจกรรมสุดพิเศษตามเทศกาล รับลิมิตพิเศษสำหรับการฝากถอนที่มีลิมิตสูงกว่าระดับโก รับแต้มสะสมรางวัลที่มีอายุการใช้งานตลอดชีพ สิทธิพิเศษกับการเป็นสมาชิก VIP ของเราตลอดชีพ W แปดสิบแปด ทีมงาน VIP ยินดีให้บริการค่ะ